เอาละครับตอนนี้ครับโอพีครับไหลมาแล้วไหลมาแล้วบูทเข้าไปตรงนี้ใครโลกีนี้แต่ก็ได้เบไปมันไม่ตายครับตอนนี้เอาแล้วแฮงคอตีกันอยู่กันนายน้อย
ไม่ล้มพี่ยิงเลยยิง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 
มันเป็นปืนจริงไปแล้วมันไม่ใช่ปืนในนี่แล้วเนี่ย
เฮ้ย
เนี่ย
ตายเลยเฮีย
โอ้โอเคโอเคครับพี่โจไอเอ้าพี่ชุบหน่อยพี่ ขอกอดด้วยนะพี่
โอ้ยแป๊บนึงอย่าเพิ่งใช้นะ
ไม่โอ้พี่ดูอยู่เหรอเมื่อกี้พี่โจที่ผม test อะเมื่อกี้ อะพี่
ดูเนี่ยไปยิงหน้าสภามาเมื่อกี้อ้าวตายครับ
พี่ขอกอดด้วยพี่ขอกอดหน่อยขอกอดหน่อยพี่ ตัวหนึ่งตัวหนึ่งพี่ เชื่อเมื่อกี้อุตส่าห์แบบไอ้ก่อนพี่ประกาศนะเนี่ยสี่คนเนี่ยเป็นศพแล้วเมื่อกี้ ถ้าพี่ประกาศไม่ทันนะผมบอกเลยตรงนี้เป็นศพหมดอ่ะ เอออะไรก็ได้พี่ก็พี่เดี๋ยวผมเล่นงัดบ้านกันได้พี่ขอบคุณครับพี่
ตีบ้านกัน
ใช่ใช่ใช่ครับพี่เดี๋ยวผมเล่นบ้านกันนะพี่
ใช่
ไม่ใช้ปืนเดี๋ยวไม่ใช้ปืนพี่
อะไรกันเนี่ย
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ไปยิงประกาศสักดาดิ
เอาเลย
เอาละ
เอาละครับตอนนี้ครับโอพีครับไหลมาแล้วไหลมาแล้วบูทเข้าไปตรงนี้ใครโลกีนี้แต่ก็ได้เบไปมันไม่ตายครับตอนนี้เอาแล้วแฮงคอตีกันอยู่กับนายน้อยนายน้อยยังไงนายน้อยยังไงจะรอดไหมฝาไรฟอร์ดกระเด็นโดนไปโดนไปแล้วโอ้โหแล้วมันนัวกันตรงนี้
ตายตาย
โอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โห
เหลือ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยลำ
นายน้อยบูทเข้ามายังไงตีโลกีโลกีหัวแข็งสู้ไปเอาแล้วตีกันเองหรือเปล่าอุ้ยมันยังรอดอยู่แล้วเรียบร้อยครับเหนือสมุทรจีจี
โอ้โห
ตายตาย
ภาพเหี้ยอะไรเนี่ย
ไปเลยฮะโอ้โหตอนนี้มีการหิ้วศพไปแล้วบอกว่า regroup กันก่อน regroup กันก่อนแล้วมีใครนายน้อยนายน้อยกับโลกีหรือเปล่าแล้วก็โลกีแล้วเรามีใครแฮงคอก็มาแทงด้วยแล้วเรียบร้อยก็
ตายตายข้างบนเหลือข้างบนกี่เหลือ
เอาแล้วเข้าซอยยังไงดีเหลืออยู่คนเดียวเอายึกยัก
ตายตายตาย
โอ้ยเหี้ย
ขึ้นเดี๋ยวเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยภาพโลกีอย่างลำ
แมทขึ้นอะแมท
อ้างแบบขึ้นอีกแล้วอ่ะอ้างแบบขึ้นตลอด
บ้านหลังนี้ไปได้นะครับ
โอเคได้นักพากย์กิตติมศักดิ์มาด้วย
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
โอเคครับไม่ว่างผมลองเลยเนี่ย
ส่ง
พอใจพี่หรือยังพี่ไรฟอร์ด
โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอย่างนั้นก็เป็นอรรถรสครับอรรถรส
อรรถรส
ก็คือถ้า
เดี๋ยวผมชุบน้องผมก่อน
มีเรียก
ชุบหนูหน่อยชุบหนูก่อนชุบหนูก่อน
บอกให้โจมาพากหน่อยนี่ไม่เอานะ มันอยู่ ไปเล็กๆก็มันดีเหมือนกันนะ
เจอแล้วบ้านคนรวย
ไม่ได้ให้ผมนะ
อ๋อแป๊บนึงครับโอ้โห
ไป
ข้าวซอยคืนเดี๋ยวผมคืนให้เดี๋ยวผมชุบ
กิ๊กมากับลิ้นหน่อย
มีอีกสักสองอันไหมผมยืมชุบน้องๆผมหมด
ได้นั้นเอาไปก่อนก็ได้
โอเค
ขอน้อย
เดี๋ยวมีน้อยมีครับน้อยมีครับน้อยมี ผมยืมก่อนนะเดี๋ยวผมคืนนะเดี๋ยวผมคืนนะ
เจ๊ยังมีอยู่
ไป
โหล
เหนือเดี๋ยวพี่รับแทนก็ได้นะไม่เป็นไร
รับแทนใช่ไหมพี่
เจอบ้านเวล3อยู่
กล่องซ่อมค่าอะไรอ่ะ
เมื่อกี้ผมไปเตะล้อเขาพี่อยู่ล้อมันก็แตกฝากคืนด้วยนะพี่
เฮ้ยพี่ฝากอันนี้คือคุณแนงหน่อย
ฝากให้ข้าวซอยอ่ะพี่
นี่ฝากนี้ให้คุณแนงหน่อย
ได้ครับพี่
ก็คือตรงไหน
เลี้ยงผมได้เอเดียนะพี่